สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกครับ นี่มาชมภารกิจกู้รถไถติดลมอีกแล้วนะครับ ในรุ่นยันม่าครับ39ครับ นี่ครับ ติดลมอยู่ครับ นี่ครับ รู้จะมาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะพี่น้อง จัดจ้านเขตอำเภอกระสังนะครับ นี่ครับ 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 ที่ของเรามาแล้วครับ นี่ ลุยน้ำมาเลยนะครับ ลากโดยคูปต้าครับพระเอกในงานนะครับ ครับ L50 ครับลากนะครับ นี่นะครับ
ว่าไปอะไรเองนะเชิญลูก พี่เชิญมาไงมาที่ตกกระตังลูก
นี่ครับ จูเก้ายันมากครับ
บอกกี่บ้องแต่ ลืมเลยเด้อ
มาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ลากโดย L50 นี่ครับ ต่อไปในงานนะครับ ครับโอ้เร่งเครื่องแล้วนะครับ โอ้ขึ้นแล้วครับโอ้ย สีพวยมากเลยครับ ยังไม่ได้กระดิกเลยครับขึ้นเสร็จแล้วนะครับ L50 ครับสกิดนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่พระเอกในงานของเรา มาเร็ว มาเร็วไปเร็วนะครับ นี่ครับ เจ้ายันม่านะครับ เราจะ ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ได้เลย
สกิดนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับ พระเอกของเรามาเร็วไปเร็วนะครับ L50 118นะครับ ยันมาครับ ไอ้คูปต้านะครับโอ้พูดผิดนะพี่น้อง ตื่นเต้นเกิน นี่ครับ มาเพลงนี้ก็ติดลมเยอะเหมือนกันนะครับ
โรงพยาบาลเจ๊งหมูเมจุกน้อง เมเจ๊งนู้น เป็นเดือนเจ๊งเจ้าโจรสุดที่เดียว
เหลืออีกไม่กี่แปลงก็เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นยางเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะปั่นต่อเลยนะครับขึ้นแล้วครับ ครับไปแล้วครับ ขึ้นเสร็จก็ไป กลับบ้านรับเงินครับ นี่ครับ ดูเจ้ายันมากันต่อเลยนะครับ นี่วันนี้ฉายเดียวเลยครับ งานก็อยู่เขตอำเภอกระสังนะครับ โอ้มีตบโชว์ด้วยครับ ออกไปแล้วครับ นี่ ขึ้นได้ก็ไม่รีรออะไรครับจัดต่อเลยครับ ขึ้นเสร็จก็ทำงานต่อเลยนะครับ เจ้ายันมา นี่39แรงนะพี่น้อง รุ่นเล็กพริกขี้หนูนะครับ ไปแล้วครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับพี่น้อง นี่ จวด มีกรองอากาศแต่งด้วยครับ ถอยหลังเล็กน้อย เก็บมุม เก็บมุมสักหน่อยครับ เก็บมุม นี่ ไปแล้วครับ แค่นี้ก็รับจ้างได้แล้วครับ เห็นแต่คันเล็กๆ ก็หาเงินได้เหมือนกับตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เสียงหวานๆ นะครับ หอมปากหอมคอนะครับ ให้ทีมงานทำงานก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ